สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักของคนแต่ละราศีในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้ ลูกแก้วของเทพเจ้าซูขึ้นมานะคะ สื่อพลังว่าในเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีเนี่ยคุณจะได้รับสิ่งดีๆจากคนรอบข้างค่ะ มีเกณฑ์ได้ติดต่องานจากลูกน้องเก่าหรือคนที่คุณเคยผูกพันด้วยแนะนำมาให้นะคะ คุณจะได้รับการยอมรับและก็มีชื่อเสียงที่ดีในเรื่องของการทำงานนะคะ งานอะไรที่ติดต่อกับคนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำเข้าส่งออกนะคะ ก็จะมีงานเข้ามาตลอดเลยนะคะ ค้าขายค่อนข้างรุ่งค่ะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักนะคะ การเงินมั่นคงดีอยู่นะคะ มีรายรับก้อนใหญ่จากและเงินจากผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนอยู่นะคะ คุณจะสามารถขอเครดิตสินเชื่อได้ แล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ในส่วนของความรักเขาบอกว่าคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักที่ถูกอกถูกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็ตรงใจที่สุดด้วยนะคะ ส่วนคนมีคู่เนี่ยเขาบอกว่าความรักดูอบอุ่นหัวใจกันดีค่ะ แนะนำให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันบ่อยๆนะคะ กุศลก็จะนำพาความรักให้ราบรื่นไร้อุปสรรคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ